นี่เลยจ้าข้าวสารเหนียวค่ะใช่เลยค่ะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวคั่ว ไว้ใส่ลาบ ไว้ใส่น้ำตก ไว้ใส่น้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วคั่วอย่างไรให้มีความหอมชวนกินนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ การจะใช้ข้าวสารเหนียวค่ะล้างซาวทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ผึ่งให้แห้ง เตรียมไว้นะคะหนึ่งถ้วย อ่า ประมาณนี้ค่ะ เคยกินกันไหมข้าวคั่ว ถ้าเราคั่วปกติธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็หอมในแบบฉบับข้าวคั่วแบบธรรมดาธรรมดา จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราเพิ่มเครื่องหอมเข้าไปด้วย นี่เลยค่ะ เครื่องหอมของการนะคะ นี่ ถ้าเกิดเราคั่วพร้อมกับสิ่งเหล่านี้เข้าไปกับสมุนไพรแบบนี้ รับรองค่ะ หอมกว่าแน่นอนจ้า การก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ เข้าไป แล้วการก็จะซอยตะไคร้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยข่าค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ลงมือคั่วข้าวคั่วกันเถอะ ก่อนอื่นนะคะ กระทะตั้งไฟค่ะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ นี่เราสามารถทำแล้วก็เก็บไว้ได้เลยนะคะ หลายๆคนสงสัยเนาะเราคั่วข้าวคั่วแต่มันหอม แต่ว่าไปเจอของที่อื่นทำไมมันหอมกว่า นี่เลยจ้า วิธีมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็เพิ่มสมุนไพรค่ะลงไป คือใช้การคั่วพร้อมกันเลยนะคะ กับข้าวเหนียว ค่ะคั่วไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ยกระดับความหอมความอร่อยขึ้นมาค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ
กันเลยทีเดียวเชียว
ค่อยๆคั่วไปนะคะ นี่เลย การบอกเลยถ้ามีข้าวคั่วนะ ติดครัวไว้ มีพริกป่นไว้นะคะอ่าบอกเลยค่ะ เมนูลาบนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ บ้านการเป็นอีกหนึ่งบ้านนะ ที่ทำลาบหมูกินบ่อยมาก นี่แหละค่ะ แน่นอนแหละ ถ้าเกิดเราแบบเอาความสะดวกสบาย เอาความรวดเร็วจริง ๆ ก็คือจะซื้อใช่ไหมคะ ทีเนี้ยการที่ว่าซื้อข้าวคั่วมา ความหอมอ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ถึง มันไม่โดนใจ แต่การที่ว่าเราทำลาบครั้งหนึ่งแล้วเราก็มาคั่วข้าวทีนึงอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็ทำเตรียมไว้เลยจ้า คั่วไปค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ข้าวอ่ะพอเวลาซาวเสร็จแล้วผึ่งเลยเนาะ ตั้งผึ่งเอาไว้ให้มันแห้งสะเด็ดน้ำเลย พอเวลาคั่วมันจะคั่วง่าย มันจะกระทะมันจะไม่ไหม้ไม่ดำ หรือถ้าเกิดซื้อข้าวเหนียวแบบที่ว่ามันแพ็คดีๆอะไรดีๆเงี้ยเราก็ไม่ต้องซาวก็ได้ นะคะ แล้วแต่ค่ะ เตรียมไว้เลยค่ะ พอมีเวล่ำเวลานะคะ ทำเตรียมใส่กระปุกปิดฝาให้แน่นเลยเนาะ ครั้งหนึ่งก็สามารถทำลาบได้หลายหม้อนะกันว่า ขนาดชิ้นของข่านะ พยายามซอยให้มันบาง อย่าให้หนาเกิน ตะไคร้เวลาซอยก็ต้องซอยบางๆเลย เนี่ยพอเวลาข้าวสุกข้าวได้ที่อ่ะมันก็จะกรอบไปด้วยกันกับข้าวนะคะ ก็คือประมาณว่ามันก็ต้องไล่ความชื้นออกให้หมด อ่า เนี่ยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการคั่ว ไฟของการจะอ่อนระดับนี้เลยค่ะ นี่ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ ค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ใช้เป็นข้าวสารเหนียวอ่ะ เขาจะให้ความหอม แล้วก็มีความนิ่ม อ่า กว่าข้าวสารธรรมดานะคะ นี่เลย เขาจึงนิยมใช้ข้าวสารเหนียวในการทำข้าวคั่วกันนะคะ ซะส่วนใหญ่ อ่า เนี่ยค่ะ คั่วไปคั่วมาไฟอ่อนๆนะคะ ตอนนี้สังเกตได้เลยค่ะ เครื่องหอมที่เราใส่ลงไปอะค่ะ มันก็เริ่มมีความกรอบแล้วนะคะ ข้าวก็เริ่มเปลี่ยนสีละ สีจะเหลืองแล้วนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่นาน การใช้เวลาคั่วมาสักประมาณ อ่า สิบกว่านาทีได้แล้วนะคะ นี่เลย แต่ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ที่ ถ้าอยากจะให้ข้าวมันมีความหอมนะคะ การจะให้มันเหลืองกว่านี้อีกหน่อยค่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกอย่างนะคะ เหลืองแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็สมุนไพรทุกอย่างค่ะ มีความกรอบมากๆแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ การก็จะปิดแก๊สจ้ะ เสร็จได้ที่แล้วนะคะ บอกเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การบอกเลยค่ะ ใครมีอุปกรณ์นะคะ ปั่นปั่น อย่างการไม่มีโคลกค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าบดข้าวคั่ว ด้วยวิธีโบราณใครมีเครื่องปั่นปั่นได้เลยนะ ไม่มีปัญหาค่ะ วิธีการทำนะคะ อ่า เราจะโขลกแบบนี้ก็ได้โขลกเบาๆ แต่ถ้าเกิดเราเผลอโขลกแรงนะคะ มันก็จะกระเด็น อ่า หลายๆคนคงทราบแล้ว แต่เชื่อว่าอีกหลายๆคนก็ยังไม่ทราบอีกเหมือนกัน นี่เลยค่ะ การจะใช้วิธีการบดแบบนี้นะคะ จะใช้วิธีการนี้ได้เลย เพราะว่าไอ้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่เราคั่วมา มันกรอบพร้อมที่จะแหลกแล้วนะคะนี่เลย เราก็จะใช้เนี่ยค่ะ บอกเลยค่ะ การบอกตลอดเลยนะคะ ก่อนจะกินเราก็ต้องมาออกแรงออกกำลังกายกันก่อนเนาะ เพื่อสุขภาพ นี่ <laughs> ค่ะ ปั่นวนไปค่ะ นี่นะคะ ใช้ ใช้สากอะค่ะ ขยี้แบบนี้นะคะ อาจจะมีสลับตามเบาๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็บดแบบนี้ ใช้สากอะค่ะ คลึง เออ เขาเรียกว่าคลึง อ่า ใช้วิธีการคลึงนะคะพอเวลาเราคั่วเสร็จร้อนๆนะ เราก็ไม่ต้องรอให้เย็นเลย เสร็จแล้วเราก็มาลงครกนะคะ แล้วก็คลึงแบบนี้ไปเลย มันจะมีความกรอบมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โคลกโคลกคลึงคลึงค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยข้าวคั่วหอมๆค่ะ บอกเลยค่ะ หอมจริงค่ะ ใส่เมนูไหนๆนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความชวนกินแน่นอนจ้า ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะหากระปุกอะค่ะ ที่ปิดฝาแบบสนิทแน่นๆเลยนะคะ ใส่เก็บเอาไว้ใช้งานค่ะ ถ้าไม่มีกระปุกเราก็หาเป็นถุงนะ มัดยางให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคั่วหอมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่เมนูไหนๆค่ะ บอกเลยค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า หอมๆชวนกินแบบฟุ้งๆกันไปเลยค่ะ ข้าวคั่วแบบหอมๆกันค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ มาแบ่งปันกันอีกค่ะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ